ร้าน SaleBike Rama2ของเรานะครับจัดให้แล้วนะครับกับรถเดินทางพิกัด 650cc 2 สูบจากค่ายคาวาซากินะครับในราคาหลักหมื่นครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2ครับวันนี้นะครับผมบี SaleBike ครับจะขออนุญาตพาทุกท่านมาชมกับรถเดินทางนะครับพิกัด 650cc 2 สูบยอดนิยมจากค่ายคาวาซากิกันบ้างครับกับเจ้าคันนี้เลยครับ Kawasaki Versys 650 ครับเจ้าคันนี้นะครับของแต่งมาครบๆพร้อมใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวกระเป๋าหลัง crash bar รวมถึงชิลนะครับเรียกว่ารถ touring คันหนึ่งควรจะมีคันนี้จัดมาให้ครบๆพร้อมออกทริปกันเลยทีเดียวครับที่สำคัญนะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคาเปิดไม่ถึงแสนนะครับผมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงของแต่งที่ให้มาครบถ้วนแค่ไหนนะครับและราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพวกเราชาว SaleBike Rama2นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้นะครับเต็มๆพร้อมๆกันครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine. You be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You
เช่นเคยนะผมก่อนที่จะไปดูรีวิวตัวรถแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้านเรานะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคากันก่อนเลยครับเพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว Kawasaki Versys 650 ปี 2013 ของเราคันนี้นะครับได้ง่ายมากขึ้นครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Kawasaki Versys 650 ปี 2013 คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายในราคาเพียงแค่ 99,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 19,000 บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 2,390 บาทในส่วนของ 60 เดือนครับงวดละ 2,105 บาทครับค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้นะครับโปรโมชั่นลด 50% นะครับเหลือเพียงแค่ 6,000 บาทนะครับผมคันนี้รวมออกรถเบ็ดเสร็จ 25,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับคงอยากที่จะดูรีวิวตัวรถคันนี้ของเราแบบเต็ม ๆ กันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถแบบเต็ม ๆ กันดีกว่าครับอันดับแรกครับเช่นเคยครับขออนุญาตเริ่มต้นที่เลขไมล์ของตัวรถก่อนเลยขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงครับตัวนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาไม่เยอะไม่น้อยนะครับพอดีพอดีครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 28,000 กิโลครับตัวรถคันนี้เรา service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเหลวและระบบไฟนะครับตัวรถพร้อมออกทริปครับมาดูในส่วนของสีสันของตัวรถกันบ้างครับตัวนี้นะครับสีเดิมตรงเล่มนะครับสีสันสวยงามนะครับไม่เคยล้มไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักริ้วรอยมีแค่ตามการใช้งานนะครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าครับในส่วนของแต่งตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็มเรียกว่าครบถ้วนนะครับพร้อมออกทริปกันเลยทีเดียวขออนุญาตเริ่มต้นที่ด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้ครับผมมาพร้อมกับชิวหน้าสี smoke ตรงรุ่นนะครับขนาดใหญ่ทรงสูงครับที่สำคัญตัวชิวตัวนี้นะครับไม่หลอกตาครับไล่มาดูในส่วนตัวปากนกด้านหน้าครับตัวนี้นะครับเป็นปากนกด้านหน้าแต่งนะครับผมวัสดุงาน ABS ตรงรุ่นนะครับแข็งแรงยึดเข้ากับหูยึดตรงนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับไม่สั่นนะครับใช้งานค่อนข้างดีครับมาดูในส่วนตัวกาดหม้อน้ำครับตัวนี้นะครับเป็นกาดหม้อน้ำมีเนียมแต่งนะครับตรงรุ่นอีกเช่นกันสีดำนะครับ save หม้อน้ำนะครับเวลากันหินกระเด็นโดนนั่นเองครับเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของเจ้าคันนี้ครับที่ผมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับจะอยู่ในส่วนตัว crash bar ครับตัวนี้นะครับ crash bar ของเจ้าคันนี้ที่ให้มานะครับเป็นชุด full นะครับสั่งทำพิเศษนะครับตั้งแต่ชุดบนด้านล่างนะครับตัวนี้มาเต็มๆหล่อๆครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับแข็งแรงมากๆครับยึดเข้ากับตัวเฟรมรถทุกจุดนะครับใช้งานได้ค่อนข้างดีเวลาที่เกิดอุบัติเหตุตัวนี้ save ตัวรถได้เยอะมากๆครับไล่กลับขึ้นมาที่ส่วนของตัวแฮนด์นิดนึงครับในส่วนของตัวแฮนด์นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับการ์ดแฮนด์แต่งนะครับตรงรุ่นนะครับด้านในเสริมโครงเหล็กเพิ่มความแข็งแรงนะครับตัวนี้ใช้งานได้ดีครับกันลมปะทะมือกันหินกระเด็นโดนมือเวลาที่เราออกทริปไกลๆต่างจังหวัดนะครับนอกจากนี้ครับยังเพิ่มมาในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ต่อ USB และตัวชาร์จแบตนะครับตัวนี้ก็ให้มาครบๆครับต่อแบบผ่านฟิวส์นะครับตัวนี้หมดปัญหาเรื่องไฟช็อตไฟลัดวงจรครับนอกจากนี้ครับมาดูที่ด้านหลังกันนิดนึงครับในส่วนเจ้าด้านหลังนะครับคันนี้เต็มๆไม่แพ้กับ crash bar ครับมาพร้อมกับกล่องหลังและ rack ตรงรุ่นนะครับผมในส่วนของกล่องหลังที่ให้มาตัวนี้ 3 ใบเต็มๆเป็นของ Givi นะครับทั้งชุดนะครับน้ำหนักเบา control รถง่ายที่สำคัญเวลาความเร็วสูงตัวนี้ไม่มีร่อนนะครับนอกจากนี้ครับในส่วนตัว rack นะครับ rack ที่ให้มาก็เป็นตรงรุ่นอีกเช่นกันครับแข็งแรงทนทานนะครับตัวนี้รับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะครับถัดมานิดนึงครับในส่วนตัวท้ายแต่งครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งด้านหลังนะครับตรงรุ่นครับในส่วนตัวไฟเลี้ยวยังคงเป็นไฟเลี้ยวเดิมนะครับเพื่อเพิ่มความสว่างและความอลังการเหมือนเดิมครับ มาดูในส่วนของตัวยางกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับในส่วนของตัวยางหน้าและยางหลังที่ให้มานะครับตัวนี้นะครับดอกยางเหลือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหน้ายางนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นตัวรถพร้อมออกทริปใช้ได้อีกยาวๆแน่นอนครับมาดูในส่วนของตัวท่อกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับท่อที่ให้มานะครับเป็นท่อเดิมผ่านะครับผมบอกเลยว่าเสียงมาเป็นลูกครับลั่นๆเล้าใจขี่มันๆแน่นอนนะครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถและไปฟังเสียงท่อนะครับว่ามันจะลั่นเป็นลูกเล้าใจขนาดไหน พร้อมแล้วไปดูด้านนอกกันครับผมโอเคครับตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์เสียงท่อนะครับรวมถึงการ test ระบบไฟของตัวรถกันเลยดีกว่านะครับขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทรถให้ฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงครับ ตัวนี้จบๆนะครับรอบเดินเบานิ่งๆเสียงท่อมาเป็นลูกพอๆครับขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงครับ จบๆพร้อมใช้ครับเครื่องยนต์นิ่งเงียบมากๆนะครับผมโอเคเดี๋ยววนดูรอบคันตัวรถกันดีกว่าครับผม มาวนดูรอบรถพร้อมๆกันนะครับตัวรถนะครับสีสันสวยงามนะครับผมริ้วรอยตามการใช้งานปกติรถไม่เคยล้มไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผมปากนกด้านหน้าตัวนี้ยึดแข็งแรงนะครับผมงาน ABS ครับ ในส่วนของยางหน้าหลังนะครับดอกเต็มๆ crash bar full นะครับสั่งทำพิเศษนะครับ หูยึดตรงนะครับผมในส่วนของตัว crash bar นะครับตัวนี้นะครับจะมีสำหรับไว้ยึดไฟสปอตไลท์นะครับตัวนี้ท่านใดเอาไปอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์ก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับมีขายยึดมาให้แล้วครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆครับ ไม่ดังไม่หอนนะครับจบๆนะครับสไตล์คาวานะครับ กัดแฮนด์แต่งครับเสริมโครงเหล็กด้านในนะครับตัวนี้แข็งแรงครับ กล่องหลังนะครับผมเต็มๆนะครับ3ใบของ Givi นะครับตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ พร้อม rack นะครับแข็งแรงมากๆครับ เสียงท่อผ่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องให้ฟังเสียงท่อกันนิดนึงนะครับ มาเป็นลูกดุๆนะครับสไตล์2สูบนะครับ ระบบไฟติดครบครับท้ายสั้นแต่งนะครับผม ยางหลังตัวนี้เต็มๆนะครับ กล่องหลังพร้อมแหลกหล่อๆครับ โซ่เตอร์ตัวนี้เหลือๆนะครับใช้ได้อีกยาวนะครับ ตัวรถพร้อมใช้นะครับ เครื่องเดินรอบเดินเบาเงียบๆนิ่งๆนะครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแตรลมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตบีบแตรฟังเสียงแตรลมนิดนึง ติดครบนะครับผม ใช้ได้ครบทุกจุดเลยเดี๋ยวดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับผม ABS ดับทำงานปกตินะครับอันนี้เมื่อไหลออกครับจะดับปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องดูรอบการทำงานเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ รอบบอกทำงานปกตินะครับผมไฟผ่าหมากบอกครับไฟสูงทำงานปกติครับตัวนี้ติดครบรอบคันพร้อมใช้นะครับตัวนี้เป็นชุดต่อ USB นะครับผมสำหรับเสียบนะครับ ได้ทั้งจุดบุหรี่นะครับผมแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือครับ หล่อๆนะครับสีเดิมสวยใสนะครับตรงเล่มนะครับรถไม่เคยชนเกิดอุบัติเหตุครับ กาดหม้อน้ำแต่งนะครับผมตัวนี้ หล่อๆพร้อมใช้นะครับผม ชิวหน้าแต่งครับผมสีสโมกนะครับตัวนี้ไม่หลอกตานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Kawasaki Versys 650 ปี 2013 คันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมตารางการดาวน์ผ่อนรวมถึงของแต่งต่างๆนะครับสามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับแล้ววันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าจะมารีวิวกับรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ